สวัสดีค่ะ ริช่าร้านชำค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะ การแต่งหน้าแบบง่ายๆ รวดเร็วทันใจใช้อุปกรณ์น้อย ใช้สินค้าในราคาถูกที่มีคุณภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะคะ วันนี้จะเสนอเป็นลุคง่ายๆใสๆค่ะสำหรับคนที่อยากจะแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งหน้านะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ทำมาจากสารสกัดธรรมชาตินะคะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ อ่อนเยาว์นะคะ นุ่มนิ่มเต่งตึง รวมไปถึงลดอาการแพ้ลดสิว ลดริ้วรอย ลดกระฝ้าลดจุดด่างดำได้ทุกประการเลยนะคะ ทุกปัญหาผิวบนใบหน้านะคะ จะกลับมาใส ผิวจะกลับมาแข็งแรงได้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องล้างหน้าเช็ดหน้านะคะ ล้างเครื่องสำอางบำรุงหน้าอย่างถูกวิธีก่อน ถ้าใครสนใจนะคะ สินค้านี้หรือว่าอยากจะล้างหน้าอย่างถูกวิธียังไง สามารถติดตามได้ที่ Facebook ริช่าร้านชำนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้ดูกันค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าใสกันแล้วนะคะ เราก็ต้องทากันแดดค่ะ กันแดดที่ริช่าใช้นะคะริช่าชอบใช้เนื้อที่มันแบบ ดูนุ่มๆนะคะ เหลวๆหน่อย เนื้อน้ำหรือเนื้อลิควิดอะไรประมาณอย่างเงี้ย เราก็ทาไปนะคะ อันนี้จะซึมง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ ช่วยกันแดดแล้วก็ปรับสภาพผิวด้วยพอทากันแดดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เขาแห้งซึมไป ขั้นตอนต่อไปจะเป็นตัวรองพื้นนะคะ ซึ่งตัวนี้มาใหม่ Sylvania Color นะคะ อันนี้ใช้ดีเพราะว่า1เป็น primer ด้วย เป็น foundation ด้วยนะคะ เป็นตัว make up base ด้วยนะคะ พอเราทาไปแล้ว เขายังสามารถแห้งและซึมเป็นคล้ายแป้งได้ทันทีนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูก็จะมี 2 เบอร์ตอนนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ริช่าร้านชำนะคะ เบอร์ 21 นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ที่ขาวเหลือง ส่วน 23 จะเป็นขาวอมชมพูนะคะ นี่คือขาวอมชมพู เดี๋ยวจะใช้เป็นขาวเหลือง เนี่ยพอทาไปแล้วอันนี้จะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆเหมือนเนื้อโฟม เหมือนเนื้อมูสแหละ แล้วพอเราทาไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะเหมือนเป็นแป้งบางๆให้เรา คือจะแห้งไปเลย จะไม่มันเยิ้มนะคะ เพราะรองพื้นปกติจะมีความมันใช่ไหม เราก็จะแห้งเข้ากับผิวเราไปเลยค่ะ ต้องเกลี่ยให้ดีนะ บางทีผลิตภัณฑ์น่ะที่เราใช้แล้วเป็นคราบอาจจะขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับมือเรา พัฟของเรา แปรงของเรานะคะ ว่าเราเกลี่ยได้ดีแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับผิวเราด้วยว่าจะให้รองพื้นหรือ พวกผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเกาะหน้าได้แค่ไหนนะคะ ก็ต้องทำให้หน้าเนียนใสก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลิช่าก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ แตะใต้ตาเบาๆ โอเค ก็ใต้ตานะคะ ประมาณนึงไม่ต้องหนามากค่ะ วันนี้เราจะแต่งเบาๆ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแป้งตัวนี้ชอบมาก อันนี้เลยนะคะ เป็น 2 in 1 คือเป็นแป้งเค้กด้วยนะคะ แล้วข้างล่างเป็นแป้งฝุ่น วันนี้เราจะทำแป้งเค้กให้เป็นแป้งฝุ่น ก็คือเอาแปรงง่ายๆเลย เอาแปรงเนี่ยมาทา เขาทาแล้วมันก็จะติดทันทีเลยนะคะ บนรองพื้นที่เราทาเมื่อกี้ ซึ่งเป็นแป้งแล้วระดับหนึ่ง แล้วเราก็จะลงแป้งอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาแป้งเค้กโดยเอาแปรงปัดที่แป้งเค้กนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยสามารถใช้ได้ทั้งผิวชมพูและผิวเหลืองจริงๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแป้งที่ปรับกลืนไปกับสีผิวของเราค่ะอันนี้เราจะลงเป็นสี Earth Tone ก็คือสีน้ำตาล นี่เป็นของ Etude สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ อันละ200 บาทเท่านั้นเองนะคะ ปกติเขาจะขายกันแพงกว่านี้ ลงมาแบบให้ทั่วเปลือกตาพอมีเงาเงา ต่อไปเราตามด้วยสีน้ำตาลเข้ม สีกลาง ลงแค่หางตาพอนะคะ หางตาปุ๊บเราก็เอานิ้วเกลี่ยเลยค่ะ เพราะถ้าใช้แปรงเกลี่ยมันจะเข้ม เพราะว่าเรามีสีติดอยู่ที่แปรงถูกไหม เห็นไหมมันก็จะดูเหมือนเราแบบตาเราแบบมีมิติตาธรรมชาติขึ้นเห็นไหมคะ ต่อไปงานคิ้ววันนี้คิ้วนี้เลิศมากชอบมากเลย ปกติเราจะต้องมานั่งเขียนคิ้วสร้างร่างคิ้วอะไรมากมาย ปกติลิช่าจะเป็นคนที่แบบมีขนคิ้วอยู่แล้ว แต่ว่าคิ้วจะสั้นไม่มีหาง เราก็ เอาอันนี้ เรียงขนคิ้ว อยากจะให้มันเป็นแนวคิ้วก่อนเราจะได้รู้ว่าคิ้วเราเป็นทรงอะไร บางคนคิ้วไม่เท่ากัน สูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ อันนี้วันนี้จะเลือกใช้สีน้ำตาล มี2สีนะคะ เป็น Coffee Brown ก็คือสีน้ำตาลแบบกาแฟนะคะ แล้วก็ Caramel Brown ก็คือน้ำตาลคาราเมล 2สีแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ลากตรงกลางนะคะ แนวคิ้วเรา ให้เฉียงตรง อันนี้เป็นแนวคิ้วของลิช่านะคะ คิ้วแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องไปดูเอานะคะว่ายังไง แต่ถ้าของลิช่าจะเป็นคนที่มีโค้งตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหม แต่หางเล็กๆสั้นๆ เราอยากจะเติมลงไปนะคะ เราก็วาดขึ้นไปตรงนี้เลย วาดเขาขึ้นไป ตรงๆ ปุ๊บให้เราตัด พอเราวาดมาถึงตรงนี้ถูกไหม ให้เราตัดลงมา เป็นหางคิ้ว เพื่อทำให้ดูธรรมชาติ โอเค อีกข้างหนึ่ง ก็ลากขึ้นไปเหมือนเดิม คิ้วเสร็จแล้วสง่างามมาก หรือเปล่า หัวคิ้วนะคะ ก็ค่อยๆไล่ไปได้ แท่งเดียวจบ เอาอยู่ ขอบตาใช้ที่เขียนคิ้วมาเฮียได้ เก๋ๆ ไม่ต้องแต่งจัด ไม่ต้องหน้าหนาจัดเต็มทุกวันนะคะ แต่การที่เราจะเผยผิวหน้าใสๆแต่งหน้าน้อยๆ แล้วมันสวยเลิศได้เนี่ย ผิวหน้าหนังหน้าเราต้องดีนะคะ อย่าลืมนะคะ เซตล้างหน้าใสสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว ผิวเหี่ยวแก่ก่อนวัย หรือว่าผิวไม่ขาวใสไม่เนียนกระชับนะคะ ใช้เซตนี้ครบสูตรเลยค่ะ เขาบอก ทีนี้เราไม่อยากจะติดขนตามากนะคะ แล้วก็ดัด เพราะปกตินะคะลิช่าจะไม่ค่อยติดขนตาเบื่อมันเจ็บมันหนักตาแล้วมันก็ดูเยอะไปในชีวิตประจำวันเราก็แค่ดัดขนตาแล้ววันนี้มีของเล่นใหม่มาแนะนำมันเลิศมากสำหรับคนที่ชอบ มีขนตาบางๆเบาๆโดยธรรมชาติเพราะบางคนพยายามหาขนตาที่เบอร์ธรรมชาติที่สุดมาติด ซึ่งมันก็ยังหนาอยู่ดีเพราะมันไม่ใช่ของจริงอะ หรือบางคนไม่มีขนตาเลยไปซื้อมัสคาร่าที่แบบว่า ปัดแล้วดำๆเป็นแฉกๆแข็งๆเป็นก้อนๆเวลาล้างก็จะล้างยากแล้วเวลาล้างยากเราต้องถูแรงมันก็ทำให้ใต้ตาเราดำแก่เหี่ยวย่นไปด้วยนะคะต้องระวังนิดนึงอันนี้มันเลิศตรงที่เราอาจจะเคยเห็นมัสคาร่าแบบนี้มาก่อนในสมัยก่อนที่ก่อนเราจะฮิตติดขนตาที่มันมี2สีมีเป็นไฟเบอร์แต่อันนี้ไฟเบอร์มันเลิศกว่าตอนนั้นคือมันเป็นไฟเบอร์จริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนผง ขนนะคะเบาๆมันไม่ใช่น้ำยาที่ปัดไปแล้วเป็นเส้นเป็นแฉกๆเวอร์ๆนะอันนี้คือมันจะสามารถเสริมขนตาที่ตรงร่องที่ไม่มีที่สั้นกว่าแหว่งๆของเราเราก็เติมหางได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูอันดับแรกเลยตัวเนี้ยแตกต่างตรงที่ว่าเราต้องปัดสีดำก่อนทุกทีเราต้องปัดสีขาวใช่ปะเพราะไฟเบอร์มันจะเป็นคนละแบบกันมันไม่ใช่ไฟเบอร์ที่เป็นน้ำยาแล้วปัดเป็นเส้นอันนี้มันจะเป็นผงจริงๆเหมือนอารมณ์เหมือนผงนุ่นอะเราก็ปัดไป อันนี้คือเราปัดตามใจได้เลยอยากจะให้ดำยาวแค่ไหนขั้นตอนแรกเราปัดไปเลยนะคะเดี๋ยวทำให้ดู ปัดจากโคนขึ้นไปเรียงไปนะคะ ให้มันเรียงเส้น เอาให้หนาที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่อย่าปัดให้มันติดกันเป็นก้อนนะคะ ปัดข้างล่างไปเลยนะคะ ถ้าเลอะไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเขาจะเช็ดง่ายมาก พอเลอะปุ๊บเราก็สามารถเช็ดเลย เราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งสีขาวที่เป็นไฟเบอร์แบบนี้ เป็นขนๆฟุ้งๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะให้ปัดไปเลยค่ะ ปัดไปให้ตามร่องนะคะที่มันแหว่งที่ขนตาเราไม่มี ปัดไปเหมือนปัดขนตาปกติขนเขาจะติดเป็นก้อนแล้วก็เกลี่ยนะคะ ให้เอาด้านสีดำปัดทับสีขาวอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะว่าขนตาเราจะยาวแล้วก็หนาขึ้นเหมือนติดขนตาปลอม ที่บางๆเพราะเวลาเราติดขนตาปลอมเราพยายามหาเบอร์บางๆอยากติดแบบธรรมชาติ ซึ่งมันไม่มีอ่ะติดยังไงมันก็ยังดูเป็นขนตาปลอมอยู่ดี เห็นไหมคะว่าขนตามันยาวขึ้น ขนาดข้างนี้ปัดไปแล้วรอบแรกแล้วยาวขึ้นเลยก็ยังสู้ข้างนี้ที่ปัดไปแล้วด้วยไฟเบอร์ไม่ได้เห็นไหมคะความแตกต่างดูสิอันนี้งานขนตาเบาๆก็มา ต่อไปงานอายไลเนอร์ค่ะ โอ้ให้พอมีเส้น แค่นี้ เพราะว่าวันนี้คอนเซปต์เราคือแต่งอ่อนๆไง งานแก้มนะคะ ลิช่าจะใช้ตัวนี้ค่ะ ก็ราคาประมาณ 180 บาท ถูกมาก ลิช่าจะปัดเริ่มจากข้างแก้มตรงนี้ มันจะดูธรรมชาติ แล้วเราค่อยๆไล่เข้ามานะคะ เราจะไปปัดแบบวงกลมวงกลมไปอย่างเงี้ย มันจะแบบเชยแล้วอะ แก้มเราก็จะเป็นปืดๆกลมๆอะ อันนี้ก็จะเป็นมิติเหมือนเป็นเงาหน้าของเราว่าสุขภาพดีมีแก้มมีอะไร นะคะ แล้วก็ปาดมาถึงข้างหน้าโหนกแก้มไล่มาเนี่ยนะคะ ไล่เส้นกระดูกแก้มมา ข้างหน้าเราก็ปัดแค่นี้ อีกข้าง นะคะ แตะให้ตรงนี้มันแดงๆแล้วเราก็ไล่มา ไล่เป็นทับจมูกมาเลยนะคะ ให้ดูเหมือนเป็นแบบ ละเลื่อแล้วก็เลือดฝาด เห็นไหม มันจะมีเส้นแก้มบางๆตรงนี้ นะคะ สองข้าง ต่อไปเราจะเพิ่มความหน้าฉ่ำเงาแบบเกาหลี แต่ต้องแอบเนียนๆทำนะคะ อย่าไปโบ๊ะฉ่ำมาก มันจะดูปลอม เราก็เริ่มจากเส้นจมูกตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหม สร้างความเงาขึ้นทันทีเลย นะคะ แล้วก็เราก็เติมเข้าไปในส่วนที่มันจะเป็นความมันของใบหน้า อย่างเช่น T-zone ตรงนี้ นะคะ ใส่เข้าไปใต้ตานิดเดียวนะคะ แต่แตะ ให้มันพอมีเงาอย่าไปเยอะ เงาอันนี้คือหมายถึงให้เรารู้สึกว่าหน้าเราแบบมีความฉ่ำมันโดยธรรมชาตินะคะ แล้วพอหน้าเรามันขึ้นมาจริงๆมันก็จะกลืนกันไปเอง มันจะกลืนแป้งกลืนอะไรที่เราได้ทาเอาไว้ตอนนี้ค่ะ ปากค่ะ ปากเนี่ยอันนี้ภูมิใจเสนอมาก คือปกติเราจะใช้ติ้นใช้ลิปสติกกันใช่ไหมคะ เคยเห็นไหมคะ เวลาที่เราใช้ติ้นน่ะ แล้วเราก็จะทาเป็นแดงๆเหมือนแบบกาคาบพริกอะเป็นแบบปากเหมือนคนปากแหว่งอะนะ ซึ่งอันเนี้ย ติ้นอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่า1สีมันติดทนแล้วก็เช็ดออกง่ายถ้าเราอยากจะเช็ดนะคะ ส่วนสีติดทนเนี่ยก็คือเราจะเลียปากกลืนปากดื่มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะไม่ค่อยหลุดไปนอกจากเราจะเช็ดออกนะคะ ปกติเวลาเราทาติ้นหรือทาลิปสติกแป๊บเดียวก็จะแบบหายไปหมดแล้ว หน้าที่เราจัดเต็มมาปากก็ซีดแหว่งต้องคอยเติมตลอด บางทีลืมเติมปากชีวิตเปลี่ยนค่ะหน้าก็ซีดไม่มีความสวยเลยที่แต่งมาทั้งหมดนะคะ อันเนี้ยติ้นเนี้ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีปากที่สีสวยนะคะ เหมือนกับคุณจิบน้ำผลไม้ จิบไวน์ หรือว่าปากแบบมันดูละเรื่อค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าดูละเรื่อยังไง มีทั้งหมด3สี มีชมพู ส้มอมแดง แล้วก็สีแดง วันนี้จะแต่งลุคใสๆอย่างที่บอกค่ะ จะลงสีชมพูให้ดูก่อน สีชมพูเนี่ยเขาเลิศมากเลยดูสิ ไม่แป่นไปไม่จืดไป เพราะบางทีเราลงสีชมพูที่เป็นติ้นหรือเป็นกลอสนะ มันจะแบบดูจืดๆใสๆเนาะ แล้วอันนี้สีเขาก็จะติดทั้งวัน แล้วเวลาต่อให้มันซีดลงมันจะเป็นสีปากที่แบบว่าซีดแบบธรรมชาติ เนี่ยดูสิมันจะดูละเลื่อเหมือนเราแบบจิบน้ำหวานมา โอเค นี้เป็นเรื่องของสีชมพู วันนี้เราจะแต่งลุคนี้ แต่อันนี้จะเทสให้ดูนะคะ ถ้าเป็นสี ส้มแดง นะคะ จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยคุณเคยเห็นไหมคนที่ชอบแบบ ทา ติ้นแบบข้างในอย่างเงี้ยอยากจะเป็นพี่อ้ำพัชราภา แล้วก็ปากมันจะดูแบบเหมือนกาคาบพริกอะเหมือนแบบ แดงๆแล้วเหมือนปากแหว่ง นะคะแต่ว่าอันเนี้ยพอทาไปแล้วมันดูกลมกลืนกันกับสีชมพูเมื่อกี้เห็นไหม มันดูเหมือนปากเดียวกันแล้วถ้าคุณทาเต็มปากมันก็จะเป็นสีนี้แหละ นะคะก็จะดูเหมือนแบบวันนี้ไปจิบน้ำแดงมาเมื่อกี้จิบน้ำหวานจิบน้ำลิ้นจี่ อันนี้จะเป็นสีแดงละ เวลาทาให้เต็มปากนะคะ เห็นไหมแดงขึ้นอีกหน่อยอันนี้ยังทาไม่เต็มนะมันยัง สวยขนาดเนี้ย มันจะเหมือนแบบอันนี้เราไปจิบไวน์จิบเยอะไปหน่อย ก็ฝากไปด้วยค่ะสำหรับ3สีนี้เป็นติ้นนะคะที่เป็นกึ่งกึ่งลิปสติกเป็นลิปกลอสด้วยนะคะแล้วก็ ทำให้ปากของเราเนี่ยสีติดทนนานนะคะถ้าจะเช็ดก็เช็ดออกนะคะเดี๋ยวเช็ดให้ดู เห็นไหมคะ ถ้าจะเช็ดก็คือเช็ดออกง่าย แต่ว่าถ้าเราจะให้ติดทนนานเนี่ยนะคะเราก็สามารถทาได้รอบเดียวมันก็จะติดค่ะราคา190 บาทถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ริช่าร้านชำค่ะค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะหรือว่าไป add friend ได้นะคะชื่อเดียวกันค่ะแล้วถ้าใครนะคะอยากจะสวยใสผิวเนียนนะคะหน้าเด็กนะคะเด็กกว่าวัยนะคะอย่าลืมใช้เซตล้างหน้าใสของอามาร่านะคะเพราะว่าเขาจะทำให้หน้าคุณสวยใสไร้สิวผิวเนียนนุ่มนะคะรวมไปถึงลดอาการแพ้จากสารสเตียรอยด์ทุกอย่างด้วยค่ะและเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตการแต่งหน้านะคะที่เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแต่งหน้าจัดเต็มนะคะก็สามารถติดตามได้เรื่อยๆนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะกับริช่าร้านชำค่ะ